โรคติดต่อหลายโรค มีมือเป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย การล้างมือเป็นวิธีทำความสะอาดง่ายๆ ในการป้องกันโรคร้ายต่างๆ ที่คาดไม่ถึง เราจึงควรเริ่มต้นการป้องกันโรคต่างๆ ด้วยตัวเราเองโดยการล้างมือ การล้างมือให้สะอาดหมดจดปราศจากเชื้อโรคได้นั้น ต้องทำตามวิธีล้างมือที่ดี 6 ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. หน้า ล้างฝ่ามือและซอกมือด้านหน้า 2. หลัง ล้างหลังมือและซอกนิ้วด้านหลัง 3. ปั้น ล้างนิ้วมือและข้อนิ้วด้านหลัง 4. โป้ง ล้างนิ้วหัวแม่มือ 5. ปลาย ล้างปลายนิ้วมือ 6. ข้อ ล้างรอบข้อมือ 5 โมเมนต์ข้อบ่งชี้ล้างมือ 1. ก่อนสัมผัสผู้ป่วย 2. ก่อนทำหัตถการ 3. หลังสัมผัสเลือดและสารคัดหลั่ง 4. หลังสัมผัสผู้ป่วย 5. หลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบๆผู้ป่วย หันมาใส่ใจล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง ก่อนและหลังทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันโรค อาภรณ์ปลอดภัย ร่วมใจกันล้างมือ สุขภาพดีเริ่มต้นที่มือสะอาด